Sleek ของปีนี้เนี่ยมันเป็นการหวีที่ไม่ใช่หวีที่ wet look มันเป็นการหวีที่ดูเรียบมั่น พี่ว่าเป็นสาวที่มั่นใจนะ เป็นสาวที่กล้าแสดงออก
วิธีทำ sleek short hair จริงๆ แล้วง่ายมาก เดี๋ยวปอทำให้ดู เริ่มจากสระผมให้สะอาด พอผมเริ่มแห้งหมาดๆ เราก็ใช้มูส ขยำมูสบริเวณปลายผมเพื่อเพิ่ม volume ดัดผมต่อให้เป็น curl เพื่อเตรียมจัดทรงต่อไป พอม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มจัดทรงค่ะ ง่ายๆ ใช้กิ๊บดำช่วยด้วย มาถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ฉีดสเปรย์อย่าง TRESemme ปอชอบมาก ใช้แล้วอยู่ทรงยาว ปอเปลี่ยนผมมาหลายทรงค่ะ แต่ว่าชอบทรงนี้ที่สุดเพราะมันเป็นตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนได้หลายแบบด้วย เท้าสะเอว จิกขา มั่น